คุณผู้ชมฟังเรื่องของครูทำร้ายเด็กคิดว่าเยอะแล้วหรือยังคะยังนะคะยังไม่พอยังไม่จบยังมีมาเรื่อยๆอย่างเหตุการณ์นี้เด็กโตขึ้นมาหน่อยแล้วค่ะเป็นเด็กม.ปลายพี่สาวเนี่ยทนไม่ไหวนะคะว่าน้องชายตัวเองที่เรียนอยู่ม.ปลายเนี่ยถูกครูผู้ชายนะของโรงเรียนเอกชนชื่อดังในจังหวัดสุราษฎร์ธานีแชทหื่นขอมีเพศสัมพันธ์เพื่อแลกเกรดค่ะคุณผู้ชม โอ้โหคือนี่ก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่เรียกว่าเป็นการทำร้ายรุนแรงกับเด็กเหมือนกันนะคะเป็นการล่วงละเมิดทางเพศด้วยขอมีอะไรกับเด็กเพื่อแลกเกรด ผู้ใช้ Facebook คนหนึ่งเขาโพสต์ภาพ แชทตรงนี้นะคะ ลงบนแอปพลิเคชันต่างๆทั่วไปหมดเลยตรงนี้บอกว่าเป็นการสนทนาระหว่างครูกับนักเรียนชายชั้นมัธยมปลายที่เป็นลูกศิษย์แล้วก็เป็นน้องชายเจ้าของโพสต์นี่แหละ ลักษณะคุยเชิงขอกระทำอนาจารเพื่อแลกเกรดหรือให้สอบผ่านนักเรียนชายรายนี้เนี่ยบอกกับพี่สาวตัวเองว่า เพื่อนก็เหมือนกันคือเพื่อนที่สอบผ่านเนี่ย ตัวเองสอบไม่ผ่านเพราะครูไม่ยอมให้ผ่าน ลักษณะก็ไม่รู้ว่าทำมากี่คนแล้วด้วยนะคะโดยบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดจากการที่น้องสอบไม่ผ่านแต่ต้องแลกเกรดแลกคะแนนด้วยเรื่องอย่างว่านี่ไม่ได้เกิดเป็นครั้งแรกน้องมาเล่าให้ฟังหลายครั้งแล้วแต่ปล่อยผ่านเพราะจะจบแล้วแต่ครั้งนี้เนี่ยเหลือทนจริงๆไอ้ที่จะจบแล้วหมายถึงจะเรียนจบแล้วนะคะแต่ครั้งนี้เนี่ยเหลือทนจริงๆทางน้องเคยบอกกับครูที่ปรึกษากับทาง โรงเรียนแล้วแต่ว่าเรื่องก็เงียบแล้วก็แฮชแท็กโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งณสุราษฎร์ธานีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากเลยนะคะบางคนออกมาแฉเพิ่มเลยคือพอโพสต์ลงไปปุ๊บบางคนเขาก็มาแฉเพิ่มประมาณว่ามีหลายๆคนถูกทำแบบนี้ตั้งแต่ครูคนนี้เข้ามาสอนที่โรงเรียนใหม่ๆแล้วอย่าง5ปีก่อนเนี่ยบางคนถึงขั้นโดนสอดใส่ทางทวารหนักจริงๆครูคนนี้เขามีแฟนอยู่แล้วนะคะแต่ก็มาทำพฤติกรรมแบบนี้แล้วบางคนเนี่ยถูกถ่ายภาพเอาไว้แบล็กเมลด้วย โพสต์นี้ถูกโพสต์ช่วงเช้าเมื่อวานนี้นะคะเจ้าของ Facebook เนี่ยเขาก็แจ้งผ่านคอมเมนต์ว่าทางโรงเรียนติดต่อประสานงานเข้ามาแล้วนะกำลังดำเนินการตั้งกรรมการสอบหาข้อเท็จจริงแต่ว่าปรากฏว่าช่วงเช้าวันนี้พบว่าโพสต์ต้นเรื่องเนี่ย ถูก Facebook ปิดไปแล้วค่ะแต่ว่ามันก็มีคนที่เขาสามารถเก็บข้อมูลเอาไว้ได้นะคะลักษณะแชทในกรอบสีดำคุณผู้ชมครูถามมาไหมถ้ามาช่วงนี้นะเดี๋ยวอีก 3-4 วันแฟนกลับมา อีกฝั่งหนึ่งก็บอกผ่านเลยไหมน่าจะหมายถึงเรื่องเกรดเรื่องคะแนนสอบหรือไม่อย่างไรนะคะผ่านเลยไหม ฝั่งครูก็บอก
นี่ฮะก็เอาเนี่ยเจรจาแบบที่เห็นหน้าจอนี่แหละฮะ
ขอ ประมาณนี้แหละค่ะ
ครับ
แล้วก็มีลักษณะบอกว่าอย่าให้ ใครจับได้อย่าไปพูดกับใครนะคะ
อืม ครับ
มันมีแบบเนี้ยคืนนี้มาหาได้ไหมชักชวนอ่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้เดี๋ยวต้องตรวจสอบนะว่าจริงหรือไม่อย่างไรแล้วก็ เป็นครูที่โรงเรียนเอกชนชื่อดังในสุราษฎร์ธานีเนี่ยที่ไหนแชทนี้คือเรื่องจริงหรือไม่ถ้าเป็นเรื่องจริงก็เอาอีกแล้วค่ะ
ครับ
ครูกระทำกับลูกศิษย์
อ่า